ตอนที่สามร้อยยี่สิบสองเย่กวงโต้ผู้น่าสงสาร เย่กวงโต้ตื่นแต่เช้าอาบน้ำอย่างรวดเร็วใช้หวีจัดแต่งทรงผมอย่างเรียบร้อยแล้ววิ่งออกไปนอกบ้าน เฮ้ลูกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยทำไมลูกถึงรีบขนาดนี้ แม่ของเขาตะโกนเสียงดังเมื่อเห็นลูกชายออกจากบ้าน แม่ครับวันนี้ผมไม่ทานอาหารเช้าผมมีเรื่องสำคัญต้องทำเย่กวงโต้ตอบในขณะที่เขารีบออกไป มีอะไรสำคัญขนาดนั้น ขนาดไม่ยอมกินอาหารเช้าเนี่ยนะ แม่ของเขาบ่นอย่างไม่พอใจ ใช้เวลาไม่นานนักเย่กวงโต้ก็มาถึงสถานีขนส่งอย่างรวดเร็วแต่ในเวลานี้ร้านโยผินยังไม่เปิดทำการ มาเร็วไปหน่อยแล้ว เย่กวงโต้ยิ้มขำตัวเองแต่แล้วเขาก็คิดในแง่ดีว่าการมาเร็วจะทำให้เขาได้พบเธอโดยเร็วที่สุด เขารู้สึกมีความสุขมาก จึงยืนรอที่หน้าประตูร้าน การรอใครสักคนมักจะรู้สึกเจ็บปวดเสมอเวลาดูเหมือนจะผ่านไปอย่างช้าๆอย่างไม่น่าเชื่อ ทำไมคุณยังไม่มาที่นี่อีก เธอควรมาแจกใบปลิวในตอนเช้าไม่ใช่หรือ เย่กวงโต้ไม่รู้ว่าเขารอมานานแค่ไหนแต่รู้สึกเหมือนเป็นเวลานานจนเขาเริ่มวิตกกังวล หลังจากนั้นประมาณสิบนาที ในที่สุดพนักงานพาร์ทไทม์ก็มาแจกใบปลิว พวกเขาเป็นชายหนุ่มสองคนที่ทำงานในวันแรกที่พวกเขาแจกใบปลิวต่างคนต่างเคยทำงานร่วมกันมาแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงคุ้นเคยกันดีชายหนุ่มร่างอวบเล็กน้อยคนหนึ่งถามว่านักข่าวเย่ทำไมวันนี้ถึงอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เย่กวงโต้ยิ้มและพูดว่าฉันมาช่วยแจกใบปลิว ชายหนุ่มถามด้วยความงุนงงนักข่าวเย่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราได้แจกใบปลิวที่ชานเมืองและต้องเดินค่อนข้างไกลเป็นงานที่หนักมากเลยนะ เย่กวงโต้หัวเราะอย่างเต็มที่ฉันยินดีงานหนักหน้าไม่กลัวหรอก ชายหนุ่มทั้งสองสบตากันทั้งคู่มองกันด้วยความสับสนและสงสัยว่าเหตุใดเย่กวงโต้จึงมีความสุขกับการทำงานหนักขนาดนี้ ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันพนักงานพาร์ทไทม์ก็ทยอยมาถึงเจียงเสี่ยวเหลยและคนอื่นๆก็เดินเข้ามาจากถนนชิงโจวและเดินมาหาพวกเขาเช่นกัน เย่กวงโต้มองสำรวจฝูงชนทันที เจียงเสี่ยวเหลยหลี่ลี่หลี่เจียหวังฉินหวังเจี้ยนทุกคนที่ควรจะอยู่ที่นี่ก็อยู่กันหมดแล้วยกเว้นหญิงสาวที่เขารอคอยอย่างกระตือรือร้น ทำไมเธอไม่อยู่ที่นี่ล่ะ เย่กวงโต้วอดไม่ได้ที่จะกังวลและร้อนใจ อืมเธอน่าจะอยู่ด้านหลังเธอเป็นหัวหน้าทีมเธอจะต้องมาอย่างแน่นอน เขาปลอบใจตัวเองอีกครั้งและมองไกลออกไป อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เขาผิดหวังก็คือเขาไม่เห็นร่างของทอเลย นักข่าวเย่คุณมีอะไรหรือเปล่า เจียงเสี่ยวเหลยซึ่งเดินเข้ามาใกล้ทางเข้าร้านสังเกตเห็นเย่กวงโต้จึงถามด้วยความประหลาดใจ เย่กวงโตซึ่งกำลังหมกมุ่นอยู่จึงตอบว่าหัวหน้าเจียงขอให้ฉันมาช่วยแจกใบปลิว โอ้ลำบากคุณแล้ว ทันทีที่เขาได้ยินว่าพี่ชายขอให้มาช่วยเจียงเสี่ยวเหลยก็ไม่ปฏิเสธ หลังจากที่หลี่ลี่เปิดประตูทุกคนก็เข้าไปในร้าน เย่กวงโต้เป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปเขาเดินไปจนสุดทางและมองไปรอบ ฮ่าฮ่า นักข่าวเย่คุณกำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่าเจียงเสี่ยวเลยสังเกตเห็นว่าเย่กวงโต้ทำตัวแปลกๆจึงถามด้วยความสงสัย เย่กวงโต้กล่าวอย่างเขินอายว่าเรากำลังจะมอบหมายงานไม่ใช่หรือฉันกำลังมองหาเออมองหาหัวหน้าทีมนะทำไมเธอยังไม่มา เดิมที่เขาอยากจะพูดว่าพี่สาวของคุณแต่แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมจึงแก้เป็นหัวหน้าทีม เจียงเสี่ยวเหลยยิ้มหัวหน้าทีมอยู่ที่นี่แล้วไง ฮะ เย่กวงโต้คิดว่าเขาได้ยินผิดไป